สวัสดีครับพี่น้องครับนายต๊ะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมายิงปลาหนองข้างหลังนี่ครับ นี่ เอาลูกหลักมานำปืนลูกกรด หากับข้าวเที่ยงก่อนนี่ครับสภาพไม้ข้างหลังนี่ ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปอยู่ทั้งกกไม้ข้างหลัง มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับเป็นจั่งใด นี่ครับสภาพไม้ สภาพไม้ก็สิเป็นหนอง หนองสระนี่แหละครับ นี่ เดี๋ยว เราสิมาเบิ่งกันมันสิมีปลาบ่ เดี๋ยวผมสิขึ้นไปอยู่เทิงกกไม้พูน นี่แหละงามนี่แหละ นี่นี่นี่งานี่แหละนี่เดี๋ยวผมสิขึ้นไปอยู่นี่ ขึ้นยากน้ำมองสิขึ้นต้นไม้นี่นะครับ <laughs> แนมลงมานี่ ไป ขึ้นกกไม้ก่อนครับ ครับขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่เทิงกกไม้แล้ว นี่ ลมก็แห้งแห้ง หน้าหนาวครับ ลมแห้งจังหน่อย ไปครับเดี๋ยว เฮามาเบิ่งเฮามาถาเบิ่งกันว่าสิมีปลาขึ้นบ่ เมื่อกี้ยิงปลานิลอยู่นี่แหละครับ ปลานิลนี่นี่นี่ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว ปลาคอตัวนี้ปลาคอ กี้ผมยิงปลานิลไป จักถืกบ่มันบ่ลอย ยิงตุ๊บหายเลย เดี๋ยวถางมเบิ่งครับว่ามันสิอยู่บ่ ถ้าเบิ่งกันต่อไปครับ เมื่อกี้ปลาคอขึ้นอยู่ ข้าแต่ถ่ายอยู่ยิงบ่ทัน นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่อยู่ข้างฝั่งนะครับ นั่นนั่นนั่น นี่ครับปลาคอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงปลาก่อน ยิงไปอีกแล้วครับตัวหนึ่ง ปลาคอ ยิงหม่องเก่านี่แหละหม่องปลานิลขึ้นบางหันนี่แหละ จักถืกบ่ถืก ต้องลองงมเบิ่งแหละครับ ขึ้นอยู่หม่องเก่าสองตัวเลย ตัวหนึ่งมันส่งหน่อยๆผมเลยบ่ยิง จักยิงถืกบ่ล่ะครับมันใกล้ ระยะก็สิประมาณจัก บ่ฮอดสิบเมตรซ้ำ นั่นๆปลาคอปลาคอปลาคออยู่ใต้งาไม้ครับเห็นบ่หัวหัวขาวๆนะเดี๋ยวผมยิงก่อน ครับพี่น้องครับตอนนี้ลมก็แห้งแล้วล่ะ ลมก็เริ่มแห้งแล้วผมก็เริ่มเสียวแล้วขึ้นกกไม้แห้งบ่ค่อยถนัดอยู่ ยิงไปสามตัวครับ นี่อยู่หม่องปลายปืนนี่สองตัวแล้วก็ อยู่หม่องปลายปืนนั่นอีกตัวหนึ่ง เป็นปลานิลตัวหนึ่งปลาคอสองตัว ยิงไปสามแล้ว เดี๋ยวสิลงไปงมเบิ่ง โอ้ยหนาวเดี๋ยวบาดนี่เดี๋ยวผมลงกกไม้ก่อนครับเดี๋ยวผมไปงมเบิ่งก่อนมันถืกบ่บุนี่บ่เห็นมันฟูมันหยังบ่เห็นขาวบ่เห็นหยัง เดี๋ยวผมลงกกไม้ไปเบิ่งก่อนครับ งมเบิ่งเดี๋ยวก็ฮู้ ไปไปเบิ่งนำกัน ลงมาแล้วครับพี่น้องขาสั่นเบิด <laughs> ขึ้นกกไม้บ่เก่ง <laughs> คิดยากแต่สิลงน้ำละบาดนี่ นี่แหละนี่อยู่ต่อหน้านี่สอง อยู่ทางในผุนตัวหนึ่ง คิดยากแต่มันหนาวนี่แหละคิดยากแต่สิลงน้ำจังใด หนาวก็ต้องลงแล้วครับยิงแล้วจักถืกบ่ถืกก็สิได้ฮู้ เดี๋ยวทารุ่นพร้อมกันครับไป เรียบร้อยครับพี่น้องงมขึ้นมาแล้ว ยิงสามตัวหาเห็นสองตัว ตัวหนึ่งจักถืกบ่ถืก คือสิบ่ถืกล่ะพี่น้อง มันหันหน้าตรงมา นี่ปลานิลใหญ่ครับ ได้ละกับข้าวเที่ยง ฝีมือลูกรักผม cz สี่ห้าเจ็ด Training ครับ นี่ครับได้สองตัว อีกตัวหนึ่งหาบ่เห็น มาเบิ่งห้อยผมหา พูนจนน้ำขุ่นจนใบไม้ฟูเบิด พูนผมแหวกหา ผมว่าผมหาดีแล้วล่ะครับ บ่เห็น นั่น เห็นสองตัวครับยิงไปสาม หาจังใดก็บ่เห็น ได้แล้วครับกับข้าวเที่ยง นี่ครับปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่กับปลาคอ งามๆ ได้แล้วครับสองแต้มมื้อนี้ ปลาคอกับปลานิล ตัวใหญ่เติบ นี่ครับปืนที่ผมใส่ยิง เป็นปืน ลูกกรด cz สี่ห้าเจ็ด Training นะครับ บ่เคยยิงปลาจักเที่ย <laughs> กะบ่ถูกจักยิงหม้องใดมันสิฟูจักยิงหม้องใดมันสิจม เห็นเขาว่ายิงหน่วยตามันเดี๋ยวมันก็ฟูว่าซั่นว่า ผมก็เล็งอยู่ผมก็เล็งหัวเล็งหน่วยตาแหละมัน <laughs> มันหากบ่ฟู <laughs> นี่ครับ นี่ครับสภาพไม้ สระเจ้าของนี่แหละ <laughs> สรุปผลครับพี่น้องได้สองแต้ม ยิงไปสาม ยิงปลาคอสองยิงปลานิลหนึ่ง นี่ครับปลานิล ตัวใหญ่เติบอยู่เด้ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอยู่ นี่ครับปลาคอปลาคอกับงามๆนี่แหละ กระสุนที่ผมใส่นะครับเป็นกระสุนอีเล่อีเล่สปอร์ตครับ แนะนำเลยสำหรับสายล่า ปืนครับเป็นปืน cz สี่ห้าเจ็ด Training ครับ นี่ครับ ขึ้นต้นไม้ยิงยิงกับบ่ฮอดบ่ฮอดสิบเมตรซ้ำ ผมยังกะระยะบ่ทันถือกอยู่ <laughs> ผมกะระยะปืนเจ้าของบ่ทันถือกอยู่ครับ นี่ครับ มันครับมื้อนี้ได้สองแต้ม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับพี่น้องอาจจะบ่เห็นตอนยิงอาจสิบ่เห็น ในกล่องในหยังเพราะว่าผมบ่ได้เอาขากล่องมา ตอนยิงอาจสิบ่เห็นชัดๆผมบ่ได้เอาขากล่องมาครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิเฮ็ดคลิปเต็มๆให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งมื้อนี้มา มาเฮ็ดงานครับ นั่น มีให้ผม ผมปลูกข้าวโพดไว้มื้อนี้มาเฮ็ดงานครับ ตอนเที่ยงหากับข้าวซื่อๆก็เลย ก็เลยลองมายิงปลาเบิ่ง เลยลองมายิงปลาเบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อหลังเตรียมอุปกรณ์ดีๆมาสิถ่ายให้เบิ่งดีๆงามๆครับพี่น้อง นี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามคือเก่าล่ะครับ คันมักคลิปสายล่าสายยิง กะ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆแหละครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ